สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ เราจะมาลองเปลี่ยนหน้าจอ iPhone 6 กันนะครับ ซึ่งผมได้สั่งจอ iPhone 6 นะครับ มาจาก Lazada เนื่องจากเราจะไปเปลี่ยนที่ร้านนะครับ มันแพง ผมก็เลยสั่งหน้าจอมาเปลี่ยนเองเลย ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่เคยเปลี่ยนหน้าจอเองมาก่อน
Nope.
หรือเรียกง่ายๆว่าทำไม่เป็นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ว่าผมจะ เปลี่ยนได้ไหมนะครับ ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็คงจะต้อง ไปที่ร้านนะครับ ก่อนอื่นมาดูหน้าจอเก่า ก่อนนะครับว่ามันแตกขนาดไหน ก็ แตกยับเลยนะครับ แต่ก็ยังทัชสกรีนได้อยู่นะครับ เรามาแกะเจ้ากล่องหน้าจออันใหม่กันก่อนนะครับ ดูว่าหน้าจอที่สั่งมาใหม่จะใช่ แบบที่เราต้องการหรือเปล่า เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะมีใบเสร็จอันหนึ่ง แล้วก็หน้าจอที่ห่อมาอย่างดี เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังนะครับ มีอุปกรณ์การเปลี่ยนมาให้หนึ่งชุด นะครับ รู้สึกว่าจะมีอยู่ เจ็ดแปด ชิ้นนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้าย จะเป็นการ
Nope.
อาจจะเป็นใบรับประกันสินค้า นะครับ อ้าว ไม่มีฟิล์มแถมมาให้นะครับ แต่ในตอนที่โฆษณา บอกมีฟิล์มกระจกแถมให้ด้วยนะครับ มาแกะดูหน้าจอกันก่อนนะครับว่าเสียหายหรือเปล่า ถือว่าแพ็ค มาหนามากนะครับ สำรวจรอบๆก็สภาพสมบูรณ์ดีนะครับ ก็มาเริ่มแกะหน้าจออันเก่าออกก่อน โดยใช้อุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับ เทออกมาให้หมดเลย อันแรกนะครับ เราจะใช้เป็นไขควงหกแฉกนะครับ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นไหม ไขน็อตด้านล่างออกก่อนนะครับ มีอยู่สองตัว แล้วก็เก็บให้ดีนะครับ ระวังหายนะครับ ตัวมันเล็กนิดเดียว ต่อไปก็ใช้ที่ดูดกระจกนะครับ ค่อยๆดึงให้มันอ้าออก แล้วก็ใช้เจ้าปิกกีตาร์นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เรียกว่าปิกกีตาร์แล้วกัน
Nope.
ค่อยๆแงะช้าๆนะครับ มันจะค่อนข้างแน่นนิดนึง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ง้างออกนะครับสิ่งที่เราจะต้องถอดก็คือ เดี๋ยวหาอะไรมาลองก่อนนะครับ สิ่งที่เราจะต้องถอดก็คือฝาครอบสายแพรตรงนี้นะครับ จะมีน็อตอยู่ห้าตัวนะครับ น็อตตรงนี้นะครับ ห้ามใส่สลับที่กันนะครับ เราถอดจากตำแหน่งไหนให้วางตามตำแหน่งนั้นนะครับ จะได้ไม่ใส่น็อตผิดตำแหน่งนะครับ ย้ำนะครับว่าอย่าใส่ผิดนะครับ หรือจะทำตามอย่างที่ผมทำอยู่นี่ก็ได้นะครับ วางตามตำแหน่ง แบบนี้ เห็นไหมครับ
Nope.
แล้วเราก็เอาเจ้าไอ้ปิกิต้านะครับ งัดข้อต่อสายแพรออกมานะครับ ถ้าไม่ออกก็ใช้เล็บเรานี่แหละครับ นะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่เส้น งัดออกมาให้หมดเลย พองัดออกมาหมดแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราเอาหน้าจออันใหม่นะครับ มาลองก่อนนะครับ จอที่สั่งมานะครับ ต้องลองก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปลอกฟิล์มนะครับ แกะสติกเกอร์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้เราลองก่อนเผื่อจอมีปัญหานะครับ จะได้ส่ง กลับไปที่ร้านได้นะครับ ก็นำจอไปเสียบกับข้อต่อสายแพรนะครับ หน้าจออันใหม่นะครับ จะมีสายอยู่สองเส้น ให้ใส่ตรงเขี้ยวนะครับ ไม่ต้องกลัวใส่ผิดนะครับ เพราะแต่นะครับละอันมีความสั้นความยาวไม่เท่ากันนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับ ว่าจอมีปัญหาไหม ทัชสกรีนใช้ได้ไหมนะครับ โดยการใช้ปุ่มโฮมสีขาวๆนะครับ ที่อยู่ในหน้าจอ เลื่อนไปให้ทั่วนะครับ ให้ทั่วหน้าจอ มีตรงไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้นะครับ ปุ่มจะเด้งกลับไปที่เดิมนะครับ เอามีตรงนี้เด้งนะครับ นะครับ ก็ให้ลองอีกทีนะครับ เผื่อหน้าจอนะครับ มันยังไม่เข้าที่นะครับ เพราะมันเพิ่งใส่เข้าไป พอมั่นใจแล้วนะครับ ว่าจอใช้ได้ก็ ปิดเครื่องก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะถอด จอออก นะครับ เก็บ เจ้าตัวเครื่องไปก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องย้ายแผ่นเหล็ก นะครับ ชุดกล้องหน้า แล้วก็ลำโพงสนทนา แล้วก็มีปุ่มโฮม ด้านล่างนะครับ ไปใส่อย่างจอใหม่ แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเปลี่ยนครั้งแรกอย่างผมนะครับ พอย้ายอุปกรณ์เรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะครับ
Nope.
อยากจะบอกว่านะครับมันใช้เวลานานมากนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง หน้าจออีกทีนะครับ เผื่อเราย้ายอุปกรณ์แล้วขันน็อตไม่แน่นหรือกดสายไม่แน่นนะครับ ก็ใส่ตามเดิมครับ แล้วก็กดให้แน่น มาลองดูว่าอุปกรณ์ที่เราย้ายเมื่อกี้นะครับ ใช้งานได้ไหม นะครับ กล้องหน้าใช้ได้นะครับ พอลองแล้วนะครับว่าอุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้ก็ให้ใส่ฝาครอบสายแพรเลยนะครับ เราก็ใส่ตามตำแหน่ง ที่เราวางไว้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ห้ามใส่น็อตผิดเด็ดขาดนะครับ พอเสร็จแล้วก็ประกอบจอเข้ากับตัวเครื่องนะครับ ให้ใส่จากข้างบน
Nope.
ก่อนนะครับ มันจะมีสลักอยู่นะครับ พอใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็กด ไล่กดให้แน่นนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่น็อต ด้านล่างสองตัว นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนหน้าจอ iPhone 6 ครั้งแรกของผม จะบอกว่า มันก็ไม่ได้ยากนะครับ แต่มันก็ไม่ง่าย นะครับ ถ้าผมทำได้เพื่อนๆหลายคนก็ต้องทำได้เช่นกันนะครับ ดีกว่าไปเปลี่ยนที่ร้าน ราคาหลักพันนะครับ
Nope.
ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์ นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ